สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างนิกอีกเช่นเคยในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูนะครับวันนี้นะครับผมช่างนิกมากินน้ำพริกปลาทูนะครับผมแล้วก็ ผักลวกนะครับแล้วก็ผักสดต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องเคียงด้วยนะครับเป็น หมูทอดนะครับผมแล้วก็ไก่ทอดด้วยนะโอเคไปกินด้วยกันครับผม
สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับช่างนิกนะครับผม ในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ช่างนิกมีเมนูมานำเสนอนะครับผมเป็นเมนูน้ำพริกปลาทูนะครับผมแม่นะครับตำมาแล้วก็ส่งมาจากโคราชนะครับผมตำแบบเป็นแห้งๆนะครับผมแล้วผมก็มาใส่น้ำร้อนกินนะครับนี่นะครับเป็นน้ำพริกปลาทูนะนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็มี หมูปิ้งนะครับผมแล้วก็ผักลวกแล้วก็ผักสดนะครับผมช่างนิกไม่ได้กินมาประมาณโอ้เกือบเดือนแล้วมั้งครับผมพอดีแบบโอ้ธุระยุ่งมากเลยนะครับผมทั้งลูกเต้าก็มาอยู่ด้วยนะครับช่วงนี้โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็ กินกันเลยนะครับผม เราจะซัดกับข้าวเหนียวนะครับวันนี้ นี่นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับผมไป จัดไปเลย แซ่บๆเลยนะตอนเช้านี่ อากาศก็ดีครับ ยุ่งกับน้ำท่วมด้วยแหละครับผมระวังน้ำท่วม ผมอยู่จังหวัดสารคามนะน้ำก็จะแบบท่วม ตอนนี้น้ำก็เริ่มยุบไปละนะครับ รสจัด คำแรกข้าวเจ็ดคอ <laughs> เผ็ดเลยครับจัดจ้านเลยนะครับน้ำพริกปลาทูนะครับ เป็นเมนูที่ชอบ น้ำพริกผัดอะไรประมาณนี้ครับ เป็นคอหมูนะครับ ที่เขาหมักแล้วก็เอามาย่าง นะครับเอ้ยไม่ใช่เอามาทอดนะ มันเป็นคอหมูนะครับ มาคอหมูแล้วก็ทอดนะครับ อร่อย เข้าเครื่อง กัดเข้าไปนะครับ มันจะมีมันแตกในปากแหละ ได้เลย อร่อย มะเขือต้ม วันนี้ก็ ให้คุณภรรยาครับเตรียมสำรับให้ บอกว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปกินนานแล้วอ่ะ คิดถึงพี่น้องทุกคนละ นะครับ จัดเลยโอ้ลูกสีครับ อร่อยครับ ถั่วพูครับ กรอบ อันนี้เป็นกวางตุ้ง โคตรอร่อยอันเนี้ย กัดเข้าไปมันผสมกับเนื้อ มันนี่แตกในปากเลย จบฝักยาวครับ กรอบๆเลย มันมีทั้งผักสดผักต้มเนาะ วันนี้เตรียมตัวมาดีอะ มีกระดาษทิชชู่ด้วย <laughs> ปกติใช้มือปาดครับ <laughs> นี่ข้าวเหนียวก็จะ เละติดกันนิดนึงครับ แต่ก็ไม่หวั่นครับแซ่บเหมือนเดิม ถั่วต้มกินง่ายมาก ของตุ้ง สลัด ลุย ก็คือ น้ำพริกปลาทูนะครับผมก็คั่วแบบแห้งนะครับ แห้งแล้วก็ผัดใส่น้ำมันอีกทีนึงโคตรอร่อยเลย <coughs> แดงๆเนี่ยเป็นสีพริกเลยนะครับ ถั่วพู อร่อย จิ้มเยอะไม่ได้ครับเผ็ด <coughs> มะเขือแบบ หวาน ผักสด โคตรแซ่บ <coughs> เมนูง่ายๆนะ สำหรับคนที่ชอบกินก็จะรู้นะว่ามันอร่อย แต่เนี้ย อร่อย มันแตกในปาก มีไก่ด้วยครับ ไก่ทอด เริ่มแล้วครับ สุดมาก ผักต้มกับหวานเหลือเกิน นะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ อร่อย มีความแบบ กรอบแบบกรุบกริบ วันนี้ก็ถ่ายอยู่ หน้าบ้านนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เด็กๆมาอยู่ด้วยนะ วันนี้ ยายก็พาไปเดิน กันออกไปข้างนอกก่อน <laughs> กลัวมารบกวน มันแบบ อร่อยอ่ะ เริ่มอิ่มแล้วครับ ท่านนี้ก็กินได้ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับแต่ว่า ท่านนี้ก็ กินไปด้วยคุยไปด้วย แล้วก็กินแค่อิ่มนะครับผมกินให้รู้รสชาติว่าเรากินแล้วมันอร่อย เผื่อพี่ๆน้องๆอยากไปทำกินเองนะครับผม รู้สึกน้ำพริกปลาทูเนี่ย ก็คือจริงๆ ผมก็ไม่รู้กับวิธีการทำแกหรอกนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่า แกทำแบบมันแห้งมาแล้วนะครับ แฟนผมก็จะมาใส่ น้ำร้อนนะครับผสม แล้วก็ผัดกับน้ำมันไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ผมสำหรับผมว่าอร่อยนะครับ สุดยอด โอเคครับ ช่างนี้ก็ทำการกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนิกด้วยนะครับผมในการทำคลิปนะครับผมตอนนี้ช่างนิกก็เปลี่ยนทรงผมใหม่นะก็ เหมือนคนบ้าเลยเขาบอก <laughs> เหมือนคนเก็บขยะอะไรเงี้ยนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นทรงแบบดัดฟอยล์นะครับผมด้วยความที่ว่าช่างนิกเป็นช่างทำผมก็เลยต้องเปลี่ยนทรงผมให้ลูกค้าดูว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลานะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะทำไมคลิปนี้ช่างนิกหัวฟูจังเลยวะอะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับผมไม่ได้ทำคลิปมา เป็นระยะเวลาแบบผมว่ามี เดือนมั้ง <laughs> เป็นเดือนแล้วมั้งครับโอเคก็วันนี้ก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็จะเริ่มทำนะครับให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันแบบเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรก็สามารถเข้ามาติชมช่างนิกด้วยช่างนิกด้วยนะครับผมก็ฝากทุกช่องทางด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับผม Facebook นะครับผมสวบมับนะครับ แล้วก็YouTube ของช่างนิกด้วยนะครับผมถ้า YouTube นี่ต้องชื่อช่องว่าสวบมับน้ำพริกปลาทูนะครับผมมันถึงจะขึ้นนะโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ช่างนิกลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ